นี่ไงปลาตัวใหญ่นี่ไง
หนูไม่รู้
เช่าเรือขับ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ค่ะเอานี่ไงตัวใหญ่นี่ไง
อันนี้ก็ไว้ให้นกกินเหรอ
ก็จะตัวขนาดนี้ค่ะจ้านี่ปลาตัวจริงค่ะ
อันนี้มาแขวนโชว์
เอามาแขวนโชว์
ใช่
เฉยๆ
แขวน
ก็มาแขวน
นี่นะคะ
โชว์แต่อันนี้เป็นปลาจริง
โชว์ตัวจริง
แต่เนื้อมันแข็งมากคือเวลาจะกินจริงๆต้องเอาไป
นะคะ เหรอ
เอาค้อนทุบ
แช่น้ำ 15 วัน
เอาค้อนทุบโอ้
ฮะ
เนื้อแข็งมาก
15 วัน
ต้องตากจนแห้งจนเนื้อมันแข็งป๊อกเลยเหมือนก้อนหินเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ลองจับดูเหมือนก้อนหินเลย
แล้วก็ไปทุบเอาไปทุบ
ก่อนจะกินเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำก่อน15วัน
ป๊าด
แล้วก็มากินค่ะ
แล้วถึงจะเอามาหุงได้มาต้มได้
โอ้โห 15 วัน
แต่แพงนะปลาแบบนี้มาขาย
แพงมาก
แพงเหรอ แล้วอร่อยไหมอ่ะ
ก็เหมือนปลาตาก
ก็เดี๋ยวชิมแล้วที่พี่เอาไปให้อ่ะ
อ๋อเหรอ
แห้งไหม
ไอ้นั่นคือเนื้อปลานี้
พี่ชอนเคยกินปลาตากแห้งบ้านเราไหม
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชิมกันอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
มันก็หอมๆหน่อยๆ
Mach mal ruhig, sonst erschreckt er die Katze.
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเย
เกี้ยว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 ้
มาถ่ายรูปด้วย
อ๋อเข้าใจไปหาเนาะ
โอ้ยมันรู้จักเลยแมวมันน่ารัก
หาถูกคนเนาะ
แมวมันน่ารัก
อ้อนอ้อน
อันผู้ชายนี่นะ
หุ่นมานั่งหลังอีกไม่ยอมไปเลย
อ้าย
มาหัวมาอีก
อันผู้ชาย
เอาผู้ชาย
น่ารักนะ
มา
วันนี้เราจะทอดปูกรอบนะทำยังไงอะพี่ทำยังไงเอาใหม่เอาใหม่
ดูพี่เขา
เอาน้ำเสด็จน้ำร้อนไง
คือ เอาน้ำร้อนเหรอ
เอาแล้วก็น็อก
น้ำร้อน
อ๋อเอาลงน้ำร้อน
กล่องไหน
โอ้มันชักยังไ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 ง
มันร้อนแล้วมันน็อก
โอ้ยไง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  ตายแล้วเรา กว่าจะได้กินความของอร่อยเนาะ
ช่วยไหมป้า ไม่ช่วยไหมป้า
ต้องเอากระดองออกไหม
เอากระดองออกจะเอากระดองออก
ให้เล็กทำปะ
อ่ะช่วยอ่ะ
เล็กเขาทำเล็กเขาทำเป็น
เออ
เดี๋ยวพี่ละลายแป้งให้
เนี่ยตลกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีที่ไหนแล้วก็มี
จะทำกระดองก็อร่อยนะน่ะ
อะไรนะคะ
กระดองมันก็อร่อยเนาะ
เออเอาทอดไปด้วยเผื่อแทะ
จะได้จุ๊บจิ๊บ
ใช่แล้วจะได้แบบยุบจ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 ุบ
พูดแหละ
อันนี้บลูเบอร์รี่ใส่ตู้เย็น
มีที่ไหนล่ะก็ต้องมีที่นี่แหละบ้านพิมพ์นะคะบีดไซส์นะคะ
ได้แล้ว ไม่มีให้
ที่อื่นไม่มี
ไม่ใช่
ที่อื่น
นะคะ
มา
ไม่มีนะคะต้องเป็นบ้านพิมพ์บีดไซส์เท่านั้นนะคะ
ถ้าอยากแบบนี้ต้องมานี่เลยนะ
เออ
ใช
ถ้าอยาก
ที่อื่นก็คือต้องเดิน่ไปกินร้านอาหารเอาแต่ปูก็ไม่มี
ใช่ค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะอันนี้นะคะต้องเป็นบ้านพิมพ์บีดไซส์เท่านั้นนะคะ
ที่อื่นต้องซื้อให้นั่นกินไส้กรอก ไส้กรอกขนมปังกิน
แน่นอน
ไทยแท้เลย
บ่อปูบ่อกุ้งอยู่เนี่ยไม่ได้เดินเขาเลย
<laughs> เออ
เออว่ะ
ไปเที่ยวไหนบ้างบอยไม่ได้ไปเลย <laughs> ดูสิสีสวยมากเลยนี้น่ากินสุดๆโหยน่ากินมากเลยอ่ะ โอ้ยดูสีมัน
กรอบ
ส่วนคนนั้นนี่คือแงะหอยนะคะแงะหอยแงะหอย
ส้มตำ
คนนี้นะเป็นทั้งนางแบบให้พี่เป็นทั้งแม่ครัวเป็นได้ทุกอย่าง
ใช่ สุดยอด
ไม่ได้ทุกอย่างเลย
น่ารักมาก
อยากได้เห็ดอยากได้ปูไปหมด
อยากได้อะไรบอกน้องเล็ก
เล็กไปหาเล็กไปหาเห็ดด้วยเหรอ
มีเยอะแยะ
เออที่เนี่ยนอร์เวย์
วันนี้
มี
เยอะจะ
เย็ดเห็ดกำลังขึ้น
ว่างๆไปหาเห็ดกัน
พาไปหน่อยดิ
ไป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 
แถวป่าต้นคริสต์มาส
ลองชิมสิคะ
อืม
โอ้โหย
อร่อยมากค่ะอร่อย
โชว์ความกรอบหน่อยค่ะ
โอ้ยดังมากเลย ดังมากเลย
<laughs>
กระดองมันกินได้ไหมเนี่ย
เอา
กรอบแต่ฟันหักไหมอ่ะ
ก็
เขาเคยมาพักแต่ว่าเขาไม่ได้จองล่วงหน้าไงมากระทันหัน
ใครอ่ะ
เราอยู่เข้ามาเป็นครอบครัวด้วยเราก็เลยแบบว่า
ไม่อยากจะยุ่ง
ไม่อยากรบกวนไง
ไม่อยากจะรบกวนมาเข้ามาอย่างนั้น
แต่เขาบอกว่าเขาชอบอย่างเงี้ยเราก็พาไปได้
ใช่
อาหารเหล่านะคะ
หนูกินทั้งกระดองเลยพี่เชื่อป่ะ
อร่อยนี่กระดองระวังนะ
อร่อย กระดองมันแข็งนะพี่ระวังนะ
ไม่กินยังไงกัดแล้วไง
แต่ถ้าเคี้ยวออกก็กินได้
ไงนะทั้งกระดอง
วิชเมคอันนี้
เอ้ย คุณทั้งกระดอง เลย
Schmeckt gut.
ไม่กูดแก
2 hours later.
สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น หมู่บ้านชาวประมงนะคะ หน้าร้อนนี่จะคึกคักมาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูเนาะ คนก็จะน้อยหน่อย สวยมากๆเลย ชื่อหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวปูจะเขียนลงไว้ข้างล่างนะคะ นะเอาหัวปลาตรงนี้เอาไว้ให้นกกินเหรอคะ
ใช่อันนี้เอามาให้นกกิน
เพราะว่าคนกินไม่ได้ไงมันแข็งมาก
มันแข็ง
อ๋อ
เขาเรียกปลาอะไร
พี่แล้วมันไม่เหม็นเหรอ อย่างสมมติว่าหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหม็นไหม
ก็มีบ้างมีบ้าง
เหม็นใช่ไหม
มันมีบ้านนิดนิดหน่อยแต่ว่าอากาศนั้นมันจะสูดออกไปเร็ว
อ่า
มันจะทำให้เนื้อแข็งหมดเลย
อุ้ยน้ำโคตรใสเลยปู
นี่เขาไม่กินนะหัวมันเขาไม่
เออ
น้ำโคตรใสเลยดูดิ
กิน
ดูดิ เขาจะห้อยไว้อย่างนี้เต็มเลยนะคะเอาไว้ให้สำหรับนกนะ
นี่ มีปลาลอยไปลอยมาเนาะ
น้ำใสด้วยนะดูดิขนาดอยู่ตรงนี้
มีหอยแมลงมีหอยแมลงภู่
น้ำใสมาก
ดูดิ
อืม
หอยแมลงภู่แต่เขาจะไม่กินกันตรงนั้นเพราะมัน
หน้าร้อนจะมีเรือไวกิ้งมาจอดนะพานักท่องเที่ยวไปชมปลาวาฬ
ใช่ อืม
แต่มันไกลหน่อยนะ
ไปขึ้นเรือตรงเนี้ย
แต่ว่ามันมาเรือประมง
สวยมากเลย
มีเรือหาปลา
ขับเรือเป็นไหมแฟนขับเรือเป็นไหม
หนูไม่รู้
นี่ไงปลาตัวใหญ่นี่ไง
เช่าเรือ
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
ค่ะนี่ ไงตัวใหญ่นี่ไง
อันนี้ก็ไว้ให้นกกินเหรอ
ก็จะตัวขนาดนี้ค่ะจ้านี่ปลาตัวจริงค่ะ
อันนี้มาแขวนโชว์เฉย
เขามาแขวนโชว์
ใช่เขามาแขวน
แขวนโชว์
นี่ใช่ไหมคะ
โชว์ตัวจริง
แต่อันนี้เป็นปลาจริงนะคะ
แต่เนื้อมันแข็งมากคือเวลาจะกินจริงๆเราต้องเอาไป
เหรอ
เอาค้อนทุบ
แช่น้ำ 15 วัน
เอาค้อนทุบโอ้
ฮะ
เนื้อแข็งมาก
15 วัน
ต้องตากจนแห้งจนเนื้อมันแข็งป๊อกเลยเหมือนก้อนหินเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ลองจับดูเหมือนก้อนหินเลย
แล้วก็ไปทุบเอาไปทุบ
ก่อนจะกินเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำก่อน15 วัน
ป๊าด
แล้วก็มากินจ้ะ
แล้วถึงจะเอามาหุงได้มาต้มได้
โอ้โห 15 วัน
แต่แพงนะปลาแบบนี้มาตาก
แพงมาก
แพงเหรอแล้วอร่อยไหมอ่ะ
ก็เหมือนปลาตากแห้ง
ก็เดี๋ยวชิมนะที่พี่เอาไปให้อ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนั้นคือเนื้อปลานี้
อ๋อเหรอพี่ชันเคยกินปลาตากแห้งบ้านเราไหม
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชิมกัน
โอเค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 
มันก็หอมๆหน่อยๆ
อ๋อเหรอโอเค
นั่นแหละ
มาที่นี่ต้องกินปลาคอส
เอามาให้อยู่ยังไม่ได้อยู่เลย
ใช่ใช่
พี่ก็เอามาให้อยู่ไม่ทำเลยอ่ะ
แพงนะ แต่ว่า
พี่เอามาให้อยู่ยังไม่ทำ
แพงด้วยปลาคอสเป็นปลาแบบ ปลาอย่างแพงปลาที่แพงที่สุดเลยนะรู้สึกว่า
อ้าวเหรอโอ้ต้องไปกินนะเนี่ยไม่รู้อยู่ในตู้เย็นแล้ว
เออ
ทำสเต็กได้ทำสเต็กแล้วก็
เออนี่แหละว่าจะทำกันอยู่
เอาไปผัดก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ แล้วก็เอาใบมะกรูดมาให้ด้วยเอาเครื่องแกงมาให้ด้วยเผ็ด
ก็เดี๋ยวรอเชฟมือหนึ่งมาทำให้กิน
เอามาแล้วก็ต้องทำ
ใช่
นี่ไม่น่าเลยกู
ได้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 
ไม่น่าเลย
ไม่
พี่พิมพ์บอกว่าไม่น่าเลยกู
เอาเครื่องแกงมาให้กะทำให้อยู่แล้ว แต่พอดีวันนี้กินอย่างอื่นกันก็เลยไม่ทำ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่
รู้ไหมว่าเราอะมากับซุปเปอร์โมเดล
ใครเนี่ยเห็นทำไมจะไม่เห็นเขาถ่ายลงนี่จะ
เห็นแล้ว
อะไร
ลง YouTube
โอ้ตายแล้วไม่รู้นี่ตายแล้วหนูก็รบไหลดาราหนูไม่รู้นะเนี่ย
นี่ บอกหมุนหมุนหมุนเอาหมุนหมุนซ้ายหมุนขวาหมุน นอนนอนนอนเอานอนได้
โอ้สั่งได้ใช่ไหม
หมดทุกท่า
โอ้จ้าจ้าจ้า
ไม่รู้ซะแล้วว่ากระทบไหล่ดารานะน่ะ
เอาแล้วก็ยังว่า
เอ้ย
ตายแล้วตายไม่ถึง ลบไหลอะไร
เราไม่ทำที่บ้านพี่ก็มี
Da ist ein Plakat von.
อืม ตรงนี้จะเป็นที่อาบ
ที่เรียกกระทะ
Ja,
ที่แช่น้ำ
ทองแดง
sehe ich.
จากุชี่แช่น้ำร้อน
ยากระทะทองแดง
ใช่กระทะทองแดงตรงนี้จะเป็นกระทะทองแดงสำหรับหน้าหนาว
เอาไว้ต้มคน
พรมแดนเป็นสัญลักษณ์พรมแดน
อืม
สัญลักษณ์
อากาศดีมากเลย
ระวังนะคะหลุม
ข้างบนจ้ะเห็นไหมคะ
เจอฝนตกเดี๋ยวหลุมฝนตก
เออ ธรรมชาติมาก
ถ่าย รูปเร็ว
Mach mal ruhig, sonst erschreckt er die Katze.
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมาเย
กิ้ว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 
้ เอามาถ่ายรูปด้วย
อ๋อเข้าใจไปหานะ
โอ้ยมันผู้ใหญ่เลยแมวมันน่ารัก
หาถูกคนนะ
แมวมันน่ารัก
อ้อนอ้อน
อ้อนผู้ชายนี่นะ
คุณมานั่งหลังอีกไม่ยอมไปเลยเอ้
เอ้ย
อ้าย
ยมาหัวมาอีก
อ้อนผู้ชาย
อ้าวผู้ชาย
น่ารักนะ
ติดเลย
อืม
อุ้ยดิกมากอ้วนมากเลย
อ้วนเสีย
ดูดิ
นึกว่าหมีแพนด้า นี่สวย
โอ้ยปูตรงไหนวะ
เราจะได้เห็นที่สูง เออมองได้ เทียบมาเราดูเหมือนอยู่ที่สูงเห็นไหมเอ๊ะเออ โอ้โหวิ่งมาถ่ายให้เราแบบเลย
เป็นในแบบเลยเนี่ย
นี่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 เนี่ยมาดูอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเหมือนเราอยู่ที่สูงอ่ะมันนะ ฮะ
ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะ บ้านพิมพ์ Lofoten นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ